ครับผม หลังจากที่ไป ตกปลามาเว้นนี่ได้ปลามากอะ เอามาปิ้งครับผมย่าง กิน มาเฮ็ดกินอยู่หลังบ้านนะครับ ข้างอ่าง ก็เป็นอ่างเลี้ยงปลาดุกโอ้ยปลาหมอ นี่ครับเป็นปลาที่ได้มา ตอนไปตก แล้วก็มี ส้มตำครับผม ตำหุ่งแล้วก็ มีไก่ เลี้ยงไก่ แล้วก็ปลูก อิหยังหันหนีไปแล้วครับ ครับผมปลา เดี๋ยวมากระเบิงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยเกือบใหม่ ดำน้อยหนึ่ง ไฟมันแห้งไหม แต่มันมันนะครับ แต่ปลามันครับตัวมัน นี่ครับ เป็นส้มตำให้เองเขากะ หนึ่งเองครับให้กันหนึ่งแล้วของยานี่ เต็มกองไงฮะ โอเคครับผมเดี๋ยววันเดย์ก็ ถ้าติดตาม นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ